ลืมเด็ดขาด มึงเข้าใจไหมไอ้ผี ถ้ามึงเจอแล้วได้ยินเสียงกูแล้วมึงจงไปซะอีห่า มึงเข้าใจไหม กูยังไม่ทำเหี้ยเลยหลุดออกมา ออกมา ออกมา ออกมาซะไอ้ผี ออกมา ออกมาปีศาจ ปีศาจ ที่อยู่ในตัวอยู่ในกายออกมา หลุดออกมาซะมึงออกมา ออกมา ออกมาซะมึงไอ้ผี ออกมามึง ออกมา หลุดออกมา หลุดออกมา มึงจะเอายังไงบอกกูเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอเยี่ยวสองไอ้สัตว์ นั่น เออ เอ้ย หลุดไปให้หมดหลุดไปออกไปซะ ปล่อยไว้
ปล่อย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 
เดี๋ยวมึงเจอเยี่ยวสองกูไอ้สัตว์มึงไม่ออกเลย ไอ้เหี้ยแต่ละคนกูไอ้เหี้ยปั้นกัน
มักจะมีคู่แฝด
เอาไปไปอาบน้ำมนต์ไอ้เหี้ย จบกูดูเดี๋ยวหมดแล้วเจ็ดปีว่าที่ใหม่มาดิ อะไรลงอีกเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
องลงหรือเปล่ายัน องลงแล้ว องลงแล้ว
โอ้ยเหี้ย
องลงแล้ว ตามสูตร
ผีฟ้าเอ้ยหมูเห่าเต้นลำไอสัตว์ไปเอามาแชลมาดิไอ้เหี้ยกุญแจอยู่ไหนวะกุญแจมาอยู่ด้านหลังนะมาแชลลำโพงนี่
เปิดเพลงอ่ะเปิดเพลง
อันนี้ก็ได้เอ้ยโจกุญแจมาไอ้ลำโพงมาแชลอยู่ด้านหลังหยิบมา ผีฟ้าเอ้ยหมูเห่าเต้นลำอีสัตว์ อีเหี้ย เก่งเหลือเกินอีสัตว์
ชอบชอบ
ไอ้เหี้ยเวลาแม่ง เวลาไล่ผีเสร็จเก่งทุกคนไอ้สัตว์ กูละงงสูตรสำเร็จ
โอ้ยเหนื่อย
เนื้อทุย ไปเอาทั้งหมดไอ้สัตว์เชิญ
โอ้ยเหนื่อย
อีเฮอ
ลุกไหวไหม
เหนื่อยดิมึงผีออกไปแล้ว ที่เราไม่กระทืบตอนแรกเราดูก่อนว่าไอสัตว์ของดีหรือของไม่ดีแล้วของไม่ดีโดนกระทืบไปแล้ว
จะรับไม่ได้
มึงจะทำเหรอมึงจะกินเหล้าไหม
ไม่เอาเมา เมาเมาหัวเทียม
อะไรวะ เออ
เมาหัวเทม
มาหัวทิ่มโอ้ยอีสัตว์ เปิดแถวไหนดีวะลำโพงตั้งหน่อยดิ อ๋อเสียบนู่นแหละเอาเสียบนั่นแหละเอาเสียบปลั๊กไว้ เอาเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้มึงรำตั้งหนึ่งบทเพลงแล้วกันไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยสยองไอ้สัตว์หน่อยน้อยหน่อยหน่อยมึงเปิดเพลงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้เปิด เปิดแล้วนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูมึงเจอหน่อยน้อยน้อยหน่อยหน่อยแน่มึง หน่อยน้อยน้อยหน่อยหน่อยเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเพลงเหี้ยอะไรวะ อืม มึงเอามึงติดติดติดนิดหน่อยติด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 เนี่ย
แล้วก็เอาเอาเข้าบ้าน
เพลง เอาอีสัตว์ลุกเลยกูจะเปิดเพลงเนี่ยอีฮา
หายใจเหนื่อยอาจารย์
เอาไปมึงอาบน้ำมนต์พอจบ มึงไม่ต้องหน่อยหน่อยน้อยหน่อยหน่อยแล้วไอสัตว์องค์ลงแล้วหายเชิญ งงงง งงกัน เอาไปลากเพื่อนไปมึง อันนี้เมียใครเนี่ยเมียมึงเหรอ อ๋อฮะหลานเอง อ๋อลำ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 เอาปล่อยปล่อยไปอีกแค่ลำ โอ้ยอีสัตว์ไม่ไปสักทีจะลำอ่ะลำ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  แหมเพลง เพลงลำอ่ะลำลำลำ เพลงอะไรวะ ไอีสัตว์ แหมไอ้เหี้ยเกิดแล้วมึงไอ้สัตว์ มึงเกิดแล้วไอ้เหี้ย แล้วคนก็หาว่าไอ้เหี้ยหน้าหมาข่วยเลย มึงเกิดแล้ว โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วไมค์อยู่ไหนวะไมค์อ่ะ อะไรมึงเป็นไร
ปวดหัว
ฮะ
ปวดหัว
เอาเอาเอา
เวียนหัว
เอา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  เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูมาลง เออ
โอ้โหโย
วันนี้วันเด็กวันนี้วันเด็กวันนี้วันเด็ก
โอ้
วันเด็ก
มัน
วันเด็กวันเด็ก เฮ้ยมึงถือกล้องนี่ดิกล้องเออกล้องเออถือกล้องนู่นน่ะ โอ้โหไอ้สัตว์ เด็กลง โอ้กู
โย โย
อะไร
เวียนหัว
เวียนหัวเอาไปเอา
โอ๊ยปวด ปวดหัว
เอา
ปวดหัว
เอา
ปวดหัว ไม่เอาแล้วปวดหัว
ฮะ เฮ้ย เอาอีห่า
ปวดหัวข้างหลังปวดหัวปวดหัว
แล้วกูจะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ปวดหัวอาจารย์ไม่ไหวปวดหัวปวดหัว
ไอ้สัตว์ คิดถึงอีแอมตอนเมาเลยเหี้ย ดูหน้า ดูหน้าไอ้เหี้ย มึงเกิดแล้วไอ้เหี้ย
มันไหมอาจารย์มันไหม
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ย ต้นปีอะไรเช้าเลย อะไร
เหนื่อย เหนื่อย โอ้ โอ้ปวดหัว
ไปเที่ยงมาลำแล้วพอ มึงเกิดแล้วไอ้สัตว์ มึงมาฉลองสำนักใหม่เลยไอ้เหี้ย ปกติเขาจะรำแต่เพลงแบบพญานาคไอ้เหี้ยนี่ กูมึงนี่เป็นรายแรกเลยนะไอ้สัตว์ที่มัน
ปวดหัวอาจารย์
มึงลากหลานไปเลยไอ้สัตว์
ปวดคอปวดหัว
เอาหม้อเอามาหม้อโอเคโอเคหุงข้าวนะให้มาวะ โอเคโอเคขอบคุณมากนะหม้ออะไรหม้อหม้อทำโอเคขอบคุณนะโอเคโอเคขอบคุณนะขอบคุณมาก ฮะ เอาไปอีหา โอ้ย กู คิวกูเยอะอีหอคัก โอ้กูไม่น่าไล่มึงเลยเหี้ยไล่แล้วเป็นภาระกูเลยเป็นเด็กเลย มาอยู่กับกูไหมไอสัตว์เดี๋ยวกูจะแม่งดูดดูดอยู่กูเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ย ไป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 เหี้ยอยู่กับแม่มึงนุ่น โอ้ย ฮะ ตายแล้วกูไอ้เหี้ย
ปวดต้นคอจังเลย
ก็เขาคิวอีกมึงมึงมึงลงเดินมึงลงเดินไอ้เหี้ยมึงจะไปขี่คอเขาไอ้สัตว์ลงเดินมึงอย่าขี่คอแม่มึงไอ้เหี้ยให้อยู่ก็อยู่ได้แต่อย่าขี่คอเขาเขาปวดอย่าก่อแข้งก่อขารู้ไหมไอ้ห่าลงเดินซะนะไอ้เด็กน้อย
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยไอ้เฉินเด็กเฮ้ย
กอดกอดหน่อยเป็นไรหรอก
ไอ้เหี้ย ถ้าสวยเหรอกูให้กอดทั้งคืนเลยไอ้เหี้ย
จันหล่อจันหล่อ
อืม เริ่มใกล้กระดอกกูเข้าทุกทีแล้วไอ้สัตว์ เอาไอสัตว์อุ้มหลานไปอาบน้ำมนต์ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นก็ไม่ไหวแล้วไอสัตว์หน้าแดงแล้วไอ้เหี้ย
เออไม่ไปอยู่กับอาจารย์นี่แหละ
เฮ้ย มึงอุ้มมันไปดิไอ้เหี้ย
บอกไม่ไป
ไม่ไหวเอาไอสัตว์เพื่อนมานี่
จะอยู่กับอาจารย์
กู มาเออเออเอามันไปก่อน เออมาด้วยกันโอ้ไอสัตว์ไป ไปโอ้กูพี่น้องกันน็อกไปโอ้ กูวันนี้กูโดนนี่อะไร ไปลากไปโอ้ไป
บอกว่าจะอยู่กับอาจารย์
อยู่กูเหี้ยอะไรไปผีกู ลากไปนู่นโอ้ ไปไปโอ้กูดูแต่ละคนในสัตว์ สี่ไปมึงหาไปทั้งคู่เลย
เป็นใครล่ะมันจับ ผัวก็ไม่ใช่
เออเดี๋ยวกูไปเรียกผัวมาให้
ไป โอ้ยไอ้เหี้ยมันอะไรของมันเนี่ยไอ้ผีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเจออะไรวะเนี่ยบ้า ไป มานี่อ่าลากมาโอ้โห โอ้มึงลากไปนี่กูไอ้เหี้ย ไป ไป เด็กน้อยไปเอาเด็กไปผีเด็กที่อย่าไล่ไป เอาปราบโลกท้องเอาไปข้างนอกเอาผีเด็กไป โอ้โหไอสัตว์ไอ้นั่นก็ไม่ไหว เอานี่ผัวเหรอเอาไปลากไปก่อนไอสัตว์วิญญาณเด็กอยู่ในร่างมัน ไป โอ้โห ค่อยลุกไปโอ้โหกู อาบน้ำมนต์ก่อนนะไม่อาบน้ำมนต์